สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้ามาดูแบบจำลองเกมฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย FIFA World Cup สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ เป็นการพบกันระหว่าง โปรตุเกส พบกับสวิตเซอร์แลนด์รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในส่วนผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมปิยพงษ์อินสงรับหน้าที่บรรยายนะครับ เกมคู่นี้จะแข่งขันจริงๆกันในค่ำคืนวันพุธเช้าตรู่นะครับในเวลาบ้านไทย สองนาฬิกาครับ เชิญไปติดตามรับชมที่ช่องฟรีทีวีกันได้เลยนะครับ เกมค่อนข้างจะสนุกสูสีครับปีนี้ครับฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครับ ทีมอย่างเอเชียญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เมื่อคืนก็ตกรอบ สิบหก ทีมไปแล้วนะครับ เจอบราซิลนะครับสำหรับเกาหลีใต้ สี่ประตูต่อหนึ่ง โรนัลโดปีนี้จะนำทัพของโปรตุเกสนั้นได้แชมป์ฟุตบอลโลกได้หรือไม่ครับหลังจากที่พาได้แชมป์ยูโรมาแล้วครั้งหนึ่งครับ โอ้ดังๆครบครันกันยุคนี้ก็ต้อง ใกล้เคียงครับ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นของโปรตุเกสที่คาดว่าจะลงในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง มีอย่างคอสตาผู้รักษาประตูครับกิเลโร ดิอาสเปเป้แล้วก็กันซันโลครับ แดนกลางมีเซนบาคามันโยแล้วก็รูเบนเนเวสครับ กองกลางตัวเดียวกับบรูโน่ ฟ r นันเดส ส่วนสองกระแสด้านหน้าได้แก่เจาฟิลิกแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดครับ เกมรุกเกมรับค่อนข้างปึ๊กเลยครับสำหรับโปรตุเกสชุดนี้ สวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่แพ้กันครับ ตัวดังๆเยอะแยะเลยครับ สิบเอ็ด รายชื่อของสวิตเซอร์แลนด์ครับยานซัมเมอร์เป็นผู้รักษาประตูในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโรดิเกส เอเวเด กันยี่ครับวิมเบอร์ ชาก้า แล้วก็ฟูลเลอร์ แดนกลางสองตัวครับแดนกลางสามตัวมีวากัสโชแล้วก็ชากิรี่ครับ หน้าเป้าเป็นเอมโบโลครับ ใหญ่แข็งแกร่งครับเอมโบโล ยานซัมเมอร์เนี่ยอยู่มานานแล้วครับสวิตเซอร์แลนด์ ต้องพึ่งเขาครับเหนียวเก๋านะครับ เกมจะเริ่มขวาจากซ้ายครับสวิตเซอร์แลนด์เริ่มเกมก่อนครับ สวมชุดขาวส่วนโปรตุเกสสวมชุดแดงขัดเขียวครับชากิลี่ครับ ชากิลี่ย้อนมาที่ฟูลเลอร์ เอมโบโล ชัวข้ามฟากมาซ้ายยังทันครับบงย้อนมาให้เพื่อนที่ชาก้า ชาก้าให้กับเอมโบโลหนึ่งสองกับชอชอให้กับชาก้า วากัสโอ้โหล้ำหน้าครับมีธงครับ แทงสั้นๆครับ เนี่ย อืมรับจริงๆครับ สำหรับการพากย์ผิดพากย์ถูกประการใดก็ขออภัยผู้ชมทุกท่านครับ เราทำเพื่อความสนุกสนานใครชอบไม่ชอบก็ สามารถคอมเมนต์ได้ครับผมไม่มีอะไรมากครับเป็นการแบบจำลองครับ เพื่อความสนุกเท่านั้นครับ บอลอยู่ที่โรดริเกสให้ชาก้าเบิ้ลมาที่โช เอโบโล ให้กับโชโชแทงมาทางซ้ายให้กับวากัส วากัสพยายามหาเพื่อนให้กับเอโบโลเข้าขวาเอโบโลย้อนมาที่โชเอาขอไปให้เป็นวากัส เอโบโล ขึงตรึงอยู่นานแล้วครับสวิตเซอร์แลนด์ เอโบโลอีกครั้งครับยังไม่ยิงครับหาพื้นที่ไม่ได้ชาก้า วากัสชิงหนึ่งสองได้ดีครับ เปเป้สวนออกมาเลยครับโอ้ช้านะครับวิลเลียมคาร์บันโยครับบรูโน่ฟาร์นันส์ให้กับโรนลโดเบิร์หนึ่งสองกับเจ้าฟิลิกทางซ้ายมีเติมให้กับ ลาอาเฟเอล ทิ้งซ้ายมา เจ้าฟิลิก มาที่โรนัลโดเข้าขวาให้เพื่อนหนึ่ง <laughs> เกือบใส่สกอร์หนึ่งไปแล้วครับฟูลเลอร์ครับแกะออกมาก่อนครับ โอ้เกือบได้นะครับสวิสขอพากันเป็นโปรตุเกสครับ โชว์ให้กับเอมโบโลเลี้ยงเดียวให้โอ้ติดเจ้ากันเซโล รูเบนเนเวส เกมเร็วมากครับคู่นี้อากันจี้ ชาก้าเอมโบโลขวามีติดเปเป้ครับ สิบหกนาทีครับเกมยังสนุกคุกกี้สูสี วิลเลียมคาร์บันโยโรนัลโดฟรีลิก เจ้าฟิลิก แบดาโดโรนัลโด ทางซ้ายมีโรนัลโดเข้าขวายิงไกลพุยเกือบได้ครับติดยันซัมเมอร์ครับ โอ้ โอกาสทักทายของคริสเตียโนโรนัลโดครับเกือบได้ผลครับ แต่บอลมันไกลครับน้ำหนักก็เลยแบบแผ่วๆไปในช่วงสุดท้ายครับเปิดมุมโดยซินบาครับของโปรตุเกสในนาทีที่สิบเก้าครับ เล่นสั้นกับเพื่อนครับที่เจ้าฟิลิก เจ้าฟิลิกเข้าซ้าย เข้าซ้ายมาเจ้าฟิลิก พลิกไม่ได้ครับติดวิดเมอร์ เอมโบโลจะได้สวนยังไม่มีเพื่อนครับย้อนไปหลังก่อนวากัส ชาก้า เอวิเด บอลอยู่ที่ชาก้าครับให้กับฟูเลอร์เบิ้ลมา ฟูเลอร์อีกครั้งพยายามจะ จ่าย killer pass ตัดหลังนะครับบรูโน่เฟอร์นันเดส ยังไม่เร่งครับย้อนมาให้เพื่อนที่บาดาโด ซ้ายมาให้ที่ลาฟาเอล เฟอร์นันเดสลาฟาเอลอีกครั้งครับ ลากตามทางมาทางซ้ายครับลาฟาเอล มีพื้นที่อืมติดวิทเมอร์โอ้โหไปกวาดแล้วบอลออกไปแล้วครับปิด <laughs> ลาฟาเอลได้ทุ่มครับ ให้กับเฟอร์นันส์ย้อนมาให้กับเบเดโดฟิลิกฟิลิกย้อนมาที่วิลเลียมคาร์โย ยังได้ที่คริสเตียโนเข้าขวา โรนลโดให้กับวิลเลียมยิงติดซัมเมอร์อีกครั้งครับยังไม่ปลอดภัยเคลียร์มาก่อนครับ การทักทาย เกือบได้ครับ บอลที่สวิตเซอร์แลนด์ครับวิดเมอร์ สามสิบ ครึ่งชั่วโมงแรกครับผ่านเกมมาแล้วครับยังศูนย์ศูนย์ครับโชว์โอ้โห ติดครับเปเป้สวนมาที่บูโน่ เฟอร์นันเดส รูเบนเนเวส เฟอร์นันด์ย้อนมาเฟอร์นันด์อีกครั้งครับซ้ายมี ให้กับเบดาโด ตรงกลางให้ที่เจ้าฟิลิกอืมบอลยาวกันไปครับวากัสแกะออกมาก่อนครับ โรดิเกส โช เอโบโลให้กับชาก้า ชาก้ายังไม่มีเพื่อนจะย้อนไหมเอโบโลเขาเป็นเป็นชาก้าครับชาก้าไปตอกส้นให้กับวากัส โช ย้อนมาหาตรงนั้นครับ โรดิเกสเอโบโลกับโชเข้าซ้ายไม่ยังไม่ยิงครับต้องเอาชัวร์ครับให้กับเอโบโลเข้าแล้วพลิกติดชาก้าตอกส้นมาโชโชเบิ้ลมาย้อนโอ้ยเบิ้ลกันยักกันไปกันจังหวะครับมันก็ไม่จบสักทีครับ โอ้โห ย้อนไปย้อนมาครับโอ้ย จังหวะสไลด์ครับเบนาโดซินวาครับ เจ้าฟิลิกคริสเตียโนโรนัลโดทางซ้ายมีให้เพื่อนกับลาฟาเอล โรนัลโด เลี้ยงกินตัวมาติดอากันจี้ โรดิเกส ปากัสให้กับโรดิเกสอีกครั้งครับบอลอยู่ที่เอโบโลโอ้โห สไลด์ติดไปครับ รูเบนเนเวส สามนาทีสุดท้ายโรนัลโดให้กับเจ้าฟิลิกอูเบนันโดครับโอ้โหเขาซ้ายยิง บอล ทิศทางน้ำหนักยังไม่ได้ครับ เปิดมุมโดยเบนาโดซินวาครับ เกมยังศูนย์ศูนย์จะจบครึ่งแรกอยู่นะครับ ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายรอบสิบหกทีมนะครับ โปรตุเกสกับสวิตเซอร์แลนด์ เกมค่อนข้างคุกคีสูสีครับ ซินบา ใกล้มาที่เจ้าฟิลิก เจ้าฟิลิกนาทีสุดท้ายครับซินบาย้อนมาจะให้โรนัลโดกับติดวิดเมอร์ ทดเวลาบาดเจ็บแค่หนึ่งนาทีครับชาคิลี่โอ้ไม่ได้อ่านชื่อเลยครับชาคิลี่ ฟูลเลอร์ครับเอมโบโล ให้ติดลาฟาเอลจะให้ชาคิลี่เร็วครับแล้วก็จบครึ่งแรกครับยังศูนย์ศูนย์ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายรอบสิบหกทีมครับ โปรตุเกสกับสวิตเซอร์แลนด์ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับกลับมาชมครึ่งหลังกันต่อครับ กลับมารับชมเกมกันต่อครับฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครับรอบสิบหกทีมระหว่างโปรตุเกสกับสวิตเซอร์แลนด์ครับ ยังศูนย์ศูนย์ครึ่งแรกอยู่ครับ ครึ่งหลังจะเป็นไงก็มารับชมกันต่อครับเฟอร์นันเดสตักยาวเข้ามาที่เจ้ากันเซโลครับย้อนมาให้เพื่อนที่รูเบนเนเวส เฟอร์นันเดส ส่งยากอากันจี้ วิทเมอร์ หวดยาวขึ้นหน้ายังไม่มีเพื่อนครับติดรูเบนดิอัส ย้อนเข้ากลางที่เปเป้ ดิอัส ลาฟาเอล แบร์นาโดโอ้โหจังหวะเกินไปแล้วครับฟูเรอร์ครับวิทเมอร์ วิทเมอร์ตักทะลุช่องมาครับชากิลี่ ข้างหน้ามีสี่คนครับแต่เพื่อนยังไม่มีครับชากิลี่เลี้ยงทำกินก่อนยังโดนมงออกมาครับเปเป้ บอลอยู่ที่โรนัลโดครับ ลงมาล้วงโอ้โหจับย้อนยาวครับเสียท่าให้ชาก้า มาที่เอมโบโล หนึ่งศูนย์ครับโอ้โห สวิตเซอร์แลนด์ขึ้นนำโปรตุเกสครับจากเอมโบโลครับนาทีที่ห้าสิบสามครับโอ้โห จังหวะคริสเตียโนโรนัลโดแบบไปล้วงบอลแดนตัวเองแล้วไปเสียท่าครับจับยาวไปหน่อยครับ โดนฉกชาก้าตัดมาแล้วอีกทีครับเป็นเอมโบโลครับ หนึ่งศูนย์ ครับสวิตเซอร์แลนด์ขึ้นนำครับ นี่ครับชาก้าแทงตรงๆแล้วเป็นโชว์ให้กับ บันโค้งด้วยขวา หมดสิทธิ์ครับเดียโก้คอสตาครับโอ้ โห ทำท่าว่าจัดดีครับโปรตุเกสของครึ่งแรกครับจบสกอร์ไม่ได้ก็ต้องเป็นโดนสวนบ้างครับแก้เกมมาดีครับ เริ่มใหม่ครับโปรตุเกส โรนัลโดให้กับวิลเลียมคาวาโย ตักมาให้ทางลั่นลาฟาเอล แบร์นาโดเจ้าฟิลิกให้กับโรนัลโดต้องมีเวลาอีกเยอะครับ ต้องรีบเร่งได้ประตูแรกก่อนครับสำหรับโปรตุเกสครับวากัส Switzerland ทำเกมขึ้นมาครับวากัส ย้อนมาที่ชากิขอไปชาก้าครับแทงทะลุช่องโอ้ยจังหวะแทงทะลุช่องแดนกลางของสวิตเซอร์แลนด์นั้นทำได้ดีครับ บอลอยู่ที่เปเป้ให้กับลาฟาเอล ลาฟาเอลหาเพื่อนอยู่ยังไม่มีเติมครับมีคนมาเชื่อมครับวิลเลียมคาร์บันโยให้กับบูโน่ฟาร์นันด์โรนัลโด ทางซ้ายมาให้กับลาฟาเอล แบร์นาโดครับเป็นหนึ่งสองกับโรนัลโดโรนัลโดเข้าขวายังช้ากันไปครับ แบร์นาโดครับรูเบนเนเวสติดชาก้า ผลงานยอดเยี่ยมกับชั่วโมงนี้การเด็ดชาก้า กับสโมสรอย่างอาร์เซนอลครับเป็นหัวใจหลักเหมือนกันครับบอลอยู่ที่โชครับ ม้วนย้อนมาให้เพื่อนที่วากัส ติดชาก้าอีกครับ เข้าขวายิง สองศูนย์ไหมโอ้โหเกือบได้ครับ โอ้โหเราจะมีการเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นสำรองครับโจต้าครับ แทนเจ้าฟิลิกครับได้โอกาสสัมผัสเหมือนกันครับ แต่วันนี้ไม่เห็นเจ้าฟิลิกนั้นเท่าไหร่นะครับ เปลี่ยนเกมบ้างครับ ให้ทางด้านเดียโก้โจต้าครับ บอลอยู่ที่วิลเลียมคาร์บันโยครับรูเบนเนเวส เนเวส ทำทางมาผ่านชั่วโมง หก นาทีแล้วครับ โปรตุเกสยังตามสวิตเซอร์แลนด์อยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับโรนัลโดให้กับเบร์นาโดซินวา เบร์นาโดเบร์นาโดโอ้โหโดนเข้าหลังผู้ตัดสินไม่ว่าครับเล่นที่บอล ชักข้าครับ โหแล้วเอมโบโลยังไม่มีเพื่อนเลยครับเลี้ยง ทำทางมาก่อนอึ้งเอมโบโลโดนเจ้ากันซาโลอยู่นะครับ เจ้ากันไซโล ไปล้วงกินตับ <laughs> เอมโบโลได้ครับ โรนัลโดมาที่ดิโก้โจต้าครับเพิ่งลงมายังสดอยู่ครับ ลาฟาเอล ลาฟาเอล ให้ที่โจต้าเบิ้ลสั้นๆกับบูโดแทงทะลุ มาวิ่งไม่ไหวไม่เหมือนสมัยหนุ่มๆครับโรนัลโดเอายังติดบล็อกอยู่รูเบนเนเวสพยายามจะให้เร็วก็ไม่ได้ครับอากันจี้ไหลมาที่โช ซ้ายมีดูดบอลลงได้ครับ วากัส สิบห้านาทีสุดท้ายครับเบิ้ลมาที่เอมโบโลไม่ถึงครับติดรูเบนดิอัส รูเบนเนเวส แบร์นาโดย้อนมาที่บรูโน่ฟาร์นันส์ วิลเลียมคาร์บันโย บูโน่ยกไปที่ แบร์นาโดครับเอาบอลลงเนียบอยู่ครับแต่ยังเจาะไม่ได้ครับขวามาจอกันเซโลเบิ้ลมา อู้โรนัลโดติด <laughs> วันนี้ติดไปหมดครับโรนัลโดครับเอมโบโลครับทางซ้ายมาที่โชโชทางซ้ายไปให้กับวากัส วากัส ย้อนมายังไม่มีเพื่อนเชื่อมครับโอ้โหให้ทันไหมไม่ทันนะติดเปเป้ครับสิบนาทีสุดท้ายครับ ต้องเร่งนะครับโปรตุเกส บานาโดครับ มีเพื่อนนำทางติดโรดิเกสครับชาก้า ยืนปักหลักโดดเด่นครับหัวโดดครับเอโบโลให้ทางขวามีไหมฟูเลอร์ขวาให้กับชากิลี่ชากิลี่เข้าซ้าย ฟูเลอร์ให้กับเอมโบโลสองศูนย์ครับโอ้โห โอ้โหบอลตรงกลางนั้นเจาะทะลุทะลวงหมดเลยครับโปรตุเกสนั้นมีปัญหาครับ โอ้โห ชากิลี่บันย้อนมาฟูเลอร์แล้วก็แทงให้กับเอมโบโลครับสองศูนย์ครับสวิตเซอร์แลนด์ขึ้นนำโปรตุเกสครับดูครับบอลเริ่มที่ชากิลี่ครับฟูเลอร์สั้นๆแกะตรงนั้น <laughs> เรียบร้อยครับ จับนิดเดียวยิงแต่งนิดหน่อยครับ บอลก็เดี่ยวๆครับ สะใจครับเอมโบโลครับ สองประตูในเกมนี้ครับ โอ้โหแล้วเวลาเหลือเจ็ดนาทีครับรูเบนเนเวสออกไปครับ ให้เพื่อนนี่ไม่น่าแท้ไม่ไม่แน่ใจครับไม่น่าแจครับโอ้โห เดี๋ยวมีรายชื่อขึ้นเดี๋ยวจะ พูดให้นะครับน่าจะเป็นเปเรรานะครับโอ้โห แทนรูเบนเนเวสครับบอลอยู่ที่เจ้ากันเซโลครับดูดูกันต่อครับเผื่อมีเวลามากกว่านี้ เจ้ากันเซโลยังแกะออกมาได้ครับให้กับโรนัลโดโรนัลโดม้วนม้วนโอ้โหยาวกันไปครับโรดริเกสเคลียร์มาก่อน สี่นาทีสุดท้ายครับ โปรตุเกสยุ่งนะครับ โอ้โหโดนโชยโอ้โหแดนกลางนี้เก็บเรียบร้อยครับ วิลเลียมคามันโย ดานิโล ลาเฟลให้วิลเลียม บูโน่เดียโก้โจต้า <laughs> ไม่ได้ช่วยเพื่อนมากครับลงมาเชื่อม สองนาทีสุดท้ายครับทดเวลาบาดเจ็บครับ ยังทำอะไรได้หรือเปล่าครับโปรตุเกส โดนสวิตเซอร์แลนด์เน้นขึงนะครับโรดิเกส ให้กับติดเปเป้ครับเจ้ากันเซโลครับต้องเร่งนะครับ ผู้ตัดสินดูเวลาครับก็จบเกมครับสวิตเซอร์แลนด์ทำได้ครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายชนะโปรตุเกสไปสองประตูต่อศูนย์ครับ จากเอมโบโลทั้งสองประตูเลย ยอดเยี่ยมมากครับวันนี้โอกาสสองครั้งครับสองครั้งก็ไม่พลาดครับ สำหรับคลิปนี้พากผิดพากถูกประการใดขออภัยผู้ชมทุกท่านครับจะชอบหรือไม่ชอบนั้นก็เป็นส่วนตัวของคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราพากให้ผู้ชมแบบสนุกสนานหรือความบันเทิงเท่านั้นครับ เป็นการพากแบบจำลองเกมเท่านั้นครับเกมจริงจะเตะกันจริงๆในค่ำคืนวันพุธเช้าตรู่เวลาในบ้านไทยสองนาฬิกาครับเชิญไปติดตามรับชมที่ช่องฟรีทีวีครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับถ้าอย่าลืมนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ครับ ขอบคุณทุกท่านครับลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ